สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก เรื่องการจัดการหน้าต่างโปรแกรมในลักษณะต่างๆนะครับ ในเมื่อเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ My Computer เลยนะครับ อยู่บนหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะได้แสดงถึงหน้าต่างโปรแกรมของ My Computer นะครับ 1 ก็จะมี Title Bar นะครับ คือแถบแสดงชื่อของโปรแกรมที่กำลังเปิดใช้งานอยู่นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ 2 นะครับ Menu Bar นะครับ คือแถบ ที่เก็บคำสั่งหลักของการทำงานในโปรแกรม Windows นะครับ Menu Bar นะครับ ตรงนี้นะครับ 3 Toolbar นะครับ คือแถบเครื่องมือต่างๆ สำหรับ ใช้งาน โปรแกรม Windows โดยจะแสดงเป็นไอคอนเล็กๆนะครับ เพื่อใช้คำสั่งได้สะดวกยิ่งขึ้น นี่ครับมันเป็น Toolbar 5 Control Menu นะครับ คือปุ่มที่ใช้ควบคุมตำแหน่งนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยควบคุมหน้าต่างของโปรแกรมนะครับ โดยจะ ย่อขนาด ขยายขนาด แล้วก็ ปิดหน้าต่างของโปรแกรมนะครับ ขอโทษนะครับ ลงไป การปรับขนาดด้วยเมาส์นะครับ เราไม่ต้องไปปรับที่ Control Menu ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไป ชี้ตรงขอบ ของหน้าต่าง เมนูนะครับ แล้วก็ทำการขยับเข้ามาให้กระชับขึ้นนะครับ ตามความต้องการนะครับ แล้วก็การเคลื่อนย้ายหน้าต่างนะครับ ให้คลิก Title Bar นะครับ แล้วลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับ คลิกแล้วก็ลากครับ จากตำแหน่งที่ต้องการแล้ว ปล่อยนะครับ เป็นไงครับน้องๆง่ายไหมครับ ลองหัดทำตามกันดูนะครับ ผมขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ